ท่านผู้ชม ก้อยเนื้อดิบค่ะ ก้อยเนื้อดิบนะคะ แซ่บๆนะคะ ขมๆนะคะ ขมน้ำเพี้ย ขมอำลำเลยนะคะ นี่ค่ะ ตับแดงๆนะคะ กับคันแทนา ทางนี้จะเป็นก้อยเนื้อสุกนะคะ ก้อยเนื้อสุกค่ะ มาแซ่บด้วยกันนะคะ นี่ ผักที่เราจะมากินด้วย มาค่ะท่านผู้ชม เรามาทานก้อยด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำwanbearChเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาทานก้อยเนื้อกันนะคะ ส่วนของเบียร์ก็จะเป็นก้อยเนื้อดิบนะคะ ทางพี่วันก็เบียร์ก็ทำเป็นก้อยเนื้อสุกให้พี่วันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานกับข้าวเหนียวค่ะ ผักของเราก็มีเยอะแยะมากมายนะพี่วันเนาะ ค่ะ ก่อนไปทานข้าวด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะพี่วันเราลงมือเลยเนาะ เอาวางข้างล่าง ทานด้วยกันนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ
จ้าพี่น้อง
เบียร์ขออนุญาต
ขอกันจ้า
เอาวางข้างล่าง
ก้อยเนื้อจ้าพี่น้อง
เมื่อวานพี่วันไม่มาทานก้อยดิบด้วย เอาไม่ใช่ก้อยดิบเนาะ จุ <laughs> ต้องขออนุญาตนะคะ แล้วก็ขอโทษท่านที่ไม่กินเนื้อดิบ แล้วก็ไม่ทานดิบด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตับ
เยี่ยมจ้ะ เยี่ยม
เบียร์ก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ ต้องเอามีดปาดเอาค่ะ มันเหนียว
หากสู้จ้ะพี่น้อง
แต่เวลาเรากินนี่มันกรอบนะพี่วันเนาะ เวลาดึงออกมันจะเหนียว
โอ้ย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 หยังเนาะตก
ตกผักเยอะเกินไป อันนี้ทางบ้านพี่วันเขามีไหม
หืม น่าจะไม่มีนะ
ทางเหนือเขาเรียกดอกขี้หูด
น่าจะไม่มี
เหมือนเบียร์จะให้ดู มาเป็นมัดแบบนี้นะคะ เป็นดอกของผักกาด เอาออกมาเยอะไม่ได้ ถั่วปีก็มี เอาทางไหนดีเนาะ
มากินนำกันจ้าพี่น้อง
วันลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าขมขม พี่วันชอบทานกระเทียม
มาแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันจ้ะ มันจะเรียกลาบก็ได้ ลาบซี้น จะเห็ดตอนใหญ่ๆ
แซ่บไหมพี่วัน
แซ่บ แซ่บหลายเด้อ อยากได้บักลิ้นฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ย บักลิ้นฟ้าจ้ะ ขมอำลำเลย น้ำเลยคือเอาพริกมากัดแต่นอกแบบนี้
เอามาทำสวยพี่วัน
ส่วนคนว่างไปเลยหมดเนาะ ว่างหมดเลยว่างเนาะพี่น้อง มันคือว่าเนาะ กินกับลาบผักเผ็ดหมด
คืออยู่
คนมักก็คือบ่เนาะ
ตับ ตับ
กินกับน้ำพริก น้ำผักนี่คงคือเด้อ
ตอนแรกเบียร์เหมือนจะกินตับไม่เป็นนะพี่วัน ติดใจแล้ว หวานหวาน
อันนี้เขาเรียกอะไร เรียกน้อง
ก้อย
ก้อยเหรอ ก้อยกับลาบอันเดียวกันนะพี่น้อง
<laughs> เสียงแซ่บ
มีหยังผักอีก
ถั่วกินได้ยัง
ก้อยสิเฮ็ดเป็นชิ้นๆ เด้อพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆ แต่ลาบมันสิเฮ็ดแบบค่อยๆ สับๆๆ ละเอียด อันนี้เป็นซอยๆ เรียกก้อย ก้อยกับลาบก็คล้ายๆ กันเหมือนกัน เครื่องปรุง
ก้อยก็แค่เป็นชิ้นนะพี่วันเนาะ แต่ไม่น่าจะชิ้นใหญ่ขนาดนี้
น้องเบียร์เอาเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ กับพี่น้องเอ้ย นี่มาซอยชิ้นใหญ่กว่าดอก ชิ้นน้อยเอ้ย หนึ่งก็ค่อยงาม กับปากแต่ละซี่สิล้มบ่ กลืนเข้าไปเคี้ยวก็ยาก แต่ก็แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง เอาแต่เอาข้าวเหนียวน้อยๆ
ต้องมีเครื่องบดดีๆ
ตอนมันใหญ่เอาข้าวเหนียวหน่อยๆเอาชิ้นตอนมันใหญ่ๆโลด
จับเลยเนี่ย คันแทนากรอบๆ
มันดิบๆจักหน่อยเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยชิมดิบๆก่อนเด้อ
เคี้ยวได้ไหม
ขมขมดี น้องเบียร์ใส่น้องบีโพด ขม กระเทียมกับอันรากชูเผ็ดพอๆกับบักพริกเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เผ็ด
ที่โหดนี่ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดมันต้องของเผ็ดๆเด้อจ้ะพี่น้อง
เผ็ดเหมือนกันหมดเลย
ไม่กินสุดก็คืออันนี้เลยจ้ะพี่น้องก็เต้าหู้ กระเทียมกับเผ็ด ก็เป็นยา
รากชูก็เผ็ด ผักขี้หูดก็เผ็ด ลิ้นฟ้าก็เผ็ด
สุดยอดเลย
ต้นหอมอีก แต่ก็แซ่บคือเก่า
ต้นมันนะจ๊ะรากชูต้นรากชูจ้ะ
พริกหวาน
พริกหวานกินให้หมดนะเนี่ย <laughs> พริกหวานของน้องเบียร์ว่ะ
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องกินก้อยนำกัน ก้อย ลาบอันเดียวกัน ซอยเป็นติดดิน แครอทจังหวานเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งหวานทั้งกรอบ
กินพร้อม โอ้ยกินอีกสักคำเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดนี่ต้นใหญ่สิพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องเบียร์
ถ้าเผ็ดเราก็มากิน แครอท
ซอยจุพี่วันกินบ่ค่อยไหว อันนี้มันปรุงเข้าเครื่องแล้ว พอกินได้อยู่คำสองคำนี่จ้ะ พอกินได้อยู่จ้ะ
พี่วันเอาตับดิบไหม
ก้อยน้องเบียร์กินคนเดียวจ้ะ ตับจ้ะพี่น้อง
พี่วันไม่ลองตับดิบบ้าง เอาไหม ลองตับดิบก่อน
ว่าเอาโลด เอาหมดแล้วจ้ะพี่น้อง จำเบะเบะเบะหมดแล้วจ้ะ แครอทหวานหวาน แซ่บพร้อม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่เคยลองได้ชิม รากซูนี่นะคะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหนเบียร์จะบอกว่า คล้ายๆวาซาบิเนาะ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปแล้วมันจะฉุนขึ้นจมูกเลยนะคะ แต่มันมีความหวานของมันอยู่นะคะ แต่กลิ่นแรงมาก <laughs> กลิ่นแรงสุดยอด ถ้ากินเข้าไปแล้วไม่ได้แปรงฟันนะคะ หรือว่าไม่ได้บ้วนปาก อย่าไปพูดกับใครเลยนะคะ เดี๋ยวเบียร์ขอปิดท้ายคำนี้นะคะ ข้าวหมดแล้ว
กินสองคนใส่มือเอาเด้อพี่น้องจังแซ่บ ไปว่าเด้อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บทุกอย่าง แซ่บทุกตอน แซ่บอีหลีอีหลอ โอ้โห ชิ้นใหญ่ กินแต่ตับก็แล้วกัน
ลุยคักลุยแหน่เอามือลุย
โอ้โหพี่วัน
แซ่บ คนเดียว <laughs> จะบ่จ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
หันมาดูอีกรอบนึง
ปิดท้ายคำนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ปิดท้ายอีกรอบนึงก็แล้วกันนะคะ
แซ่บแซ่บพี่น้องกินนำกันจ้า
ปิดท้ายจริงๆ ต้องมีแก้มนิดนึง เดี๋ยวมันคาว พี่วัน คาวเดียวหมด
เกือบหมดจะเหลือน้อยเดียวผู้เดียว เบิ้นบ่มักดิบปานใดกินได้อยู่กินบ่ได้หลายจ้ะ กินดิบได้นิดเดียวกินสุกได้เยอะๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำwanbearCh นะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ